เปลี่ยนจากคุมงานก่อสร้างบ้านตัวเองมาลงมือทำบ้านตัวเองนะ อันนี้จะเป็นเรื่องของกล้องวงจรปิดนะครับ ตัวนี้เขาก็เรียกว่า เอ็น วี อาร์ นะครับ จะเป็น พี โอ อี ในตัวนะ สามารถใส่ฮาร์ดดิสก์ได้ ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้สี่เทราไบต์นะครับ ก็คือเอาไว้ดูย้อนหลังได้ยาวๆเลย มันจะมีสล็อตไว้ให้นะครับ ระหว่างตัวฮาร์ดดิสก์กับตัว เอ็น วี อาร์ นะครับ เราก็เสียบให้ตรงริม หลังจากนั้นก็อัดสกรูให้แน่นนะครับ เพื่อให้มันกันถอยนั่นเอง ที่ผมเลือกกล้องวงจรปิดสายแลนแบบ พี โอ อี นะครับ ก็คือเราไม่ต้องเดินปลั๊กไฟนะ แล้วมันจะมีตัวใหม่ๆนะครับที่ออกมาที่ไม่ต้องใช้เดินสายนะ เป็นแบบรับสัญญาณ Wi-Fi อะซึ่งแบบนั้นน่ะผมก็กลัวเหมือนกัน กลัวตรงจุดที่ว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีเครื่องตัดสัญญาณ Wi-Fi นั่นเอง คิดดูถ้าโจรมันมืออาชีพนะ มันมีตัวนี้มา เดี๋ยวนี้มีแบบแบตเตอรี่พกพาด้วย จะเป็นอย่างไร การ setup ครั้งแรกผมก็จะใช้จอเข้ามาช่วยนะครับ ซึ่งเป็นเมนูภาษาไทย เพียงแค่เสียบกล้องนะ แล้วก็ add เพิ่มไปเพิ่มไปเนี่ย มันก็จะเรียงมาให้เราและกล้องหนึ่งกล้องสองกล้องสามกล้องสี่แบบนี้เลย รุ่นที่ผมใช้เนี่ยจะรองรับได้แปดตัวเลยนะครับ แค่เสียบสายแลนน่ะ มันก็จะโชว์ขึ้นในจอนะ เราก็กดเพิ่มกล้องแค่นั้นเลยครับ ขั้นตอนนี้ก็ถือว่ายากที่สุดนะ คือการปีนฝ้านะครับ แล้วก็ไปร้อยสายบนใต้ฝ้านะ ซึ่งมันจะมืดด้วยแล้วก็เดินลำบากด้วยนะครับ แต่ก็ยังดีครับที่เรามีไฟฉายของโอซุกะเอามาช่วยในงานนี้ ต่อไปก็จะจ้ำหัวแลนนะครับ เทคนิคส่วนตัวของผมนะ ไอ้ที่มันขดๆเนี่ย ผมก็จะเอาไขควงเนี่ยแหละครับ เอามารีดให้มันตรงก่อนนะ หลังจากนั้นก็เอามาเรียงสีนะครับ ทีเนี้ยมันก็จะตัดแล้วก็จะเสียบหัวแลนได้ง่ายๆเลย แค่นั้นนะครับ ก็ย้ำหัวไปครับ ทำแบบเนี้ยทั้งฝั่ง เอ็น วี อาร์ นะครับ แล้วก็ฝั่งกล้องวงจรปิดผมว่าถ้าเรามีเครื่องมืออยู่แล้วเนาะ งานพวกเนี้ยมันก็จะไม่เกินความสามารถแล้วหรอก กล้องที่ผมเลือกมาเนี่ยส่วนมากจะเป็นตัวที่ติดกับเพดานนะครับ ทีเนี้ยมันจะมีตัวครอบมาอีกทีนะ ตัวครอบเนี่ยเขาบอกว่ามันกันกระแทกกันทุบได้นะครับ ระดับหนึ่งก็ถือว่าโอเคครับ ปลอดภัยดี แต่ทีนี้แหละอย่าทิ้งบันไดไว้นอกบ้านนะครับ เผื่อมีคนเข้ามาเขาจะแกะกล้องของเรานะ ผมชอบค่าย ที พี Link ตรงที่แอปมันเนี่ยเสถียรมากนะครับ ดีเลย์ก็นิดหน่อยนะครับ แล้วก็สามารถตั้งพื้นที่ได้เวลามีคนบุกรุกเข้าเขตมาในรั้วเราเนี่ยมันค่อยแจ้งเตือน ก็คือรถวิ่งนอกรั้วเนี่ยมันจะไม่แจ้งเตือน แล้วเมื่อมีคนเข้ามานะมันก็จะส่งสัญญาณเตือนคนที่บุกรุกมาด้วยครับ อันนี้ตั้งได้นะ จะเตือนด้วยแสงหรือจะเสียงหรือจะพร้อมกันทั้งสองอย่าง แล้วผมซื้อของทั้งเซตนี้นะครับ รวมสายแลนหนึ่งร้อยเมตรนะ ในราคาจบไม่ถึง หมื่นสี่พัน นะ